สวัสดีจากสนามบินสุวรรณภูมิ vlog แรกของช่องเรานะคะ ก็เปิดด้วยประเทศที่เราชอบมากที่สุดก็คือ spain เดี๋ยวเราจะไปที่เมือง madrid กันนะคะ ตอนนี้พิมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องนั่งเครื่องไปที่อาบูดาบีก่อนนะคะ ที่แรกต่อหนึ่งต่อประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อาบูดาบีค่ะ พอถึงอาบูดาบีเราก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็รอต่อเครื่องอย่างเดียว พอไปถึงก็แบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ madrid spain เลยดีกว่า เย้ถึงแล้ว Aeropuerto Adolfo Suárez Madrid Barajas แล้วเราก็นั่งรถไฟนะคะ เรนเฟ่ของที่นู่นเนาะเข้าเมืองกันต่อ แล้วเราก็ถึงที่พักนะคะ พิมพ์จะพักของมาอยู่ชานเมืองหน่อยจะไม่ได้พักอยู่ในตัวเมือง madrid เนาะ แล้วก็นี้เป็นบ้านที่แฟนอยู่เนาะ ก็ไม่ได้จะถ่ายเยอะเท่าไหร่ เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลอยู่กันหลายคนเหมือนกัน พอมาถึงก็ทำกับข้าวอยู่บ้านทำกินเองเนาะ เพราะว่าต้องอยู่ spain สามเดือนด้วยกัน อย่างเมนูวันนี้ก็โลโมซันตาโดเป็นอาหารของเปรูค่ะ วันต่อมาเราก็ไปที่ซานติอาโกเบร์นาเบวค่ะ ไปดูแมตช์เรอัล madrid พบกับเชลซีเนาะเลกที่สองในแชมเปี้ยนส์ลีกที่ผ่านมา สนุกมากๆ แมตช์นี้เราไปดูกันเลยค่ะ วันที่พิมพ์ไปนะคะ ช่วงที่พิมพ์ไปตอนนั้นจะเป็นช่วง Holy Week พอดี หรือในภาษา spain ก็คือ Semana Santa แล้วก็ในวันที่พิมพ์ไปเจอขบวนนี้นะคะ จะเป็นเอ่อวันเอ่อ Viernes Santo วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นวันที่รำลึกถึงการสิ้นพระชนม์ขององค์พระเยซู แล้วก็เป็นวันที่พระองค์ถูกตรึงไม้กางเขนด้วยเนาะ ก็จากในขบวนก็จะเห็นเอ่อรูปปั้นพระองค์ถูกตรึงไม้กางเขน แล้วนอกจากนั้นในวันนี้เขาก็จะมีการอดอาหารกันด้วยค่ะ วันต่อมานะคะ พิมก็มาเข้ามาในเมืองเนาะ มาถ่ายรูป อันนี้ก็จะเป็นหลังปาลาซิโอเรอัน พระราชวังหลวง หลังเตโตเรอันเนาะ เป็นโรงละครของที่ madrid ก็จะมาถ่ายพวกตึกรามบ้านช่องอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นลานหน้าเตโตเรอันเนาะ มีของวินเทจมาขายอะไรอย่างงี้ แล้วพิมก็มาถ่ายรูปอย่างงี้ ก็จะพกเจ้ากล้องคู่ใจมา เอามาลองดูรูปกันดีกว่า หลังจากถ่ายรูปเสร็จพิมก็เข้ามาในตรอกตรอกหนึ่ง จะมีร้าน chocolatería ชื่อดังเนาะ ชื่อร้านซานคีนิสเนาะ เอ่อ churros con chocolate เขาคือแบบอร่อยมาก เจ้มจนสุดๆ เป็นร้านชื่อดังเลย ใครไปก็ต้องไปลองนะคะ วันถัดมานะคะ พิมพ์ก็ไปที่ Templo de Debod เป็นวัดจากอียิปต์โดยแท้นะคะ ที่ถูกย้ายมาใน spain ในช่วงอดีตเนาะ เพราะว่าเป็นการหนีการสร้างเขื่อนเนาะ กลัวว่าวัดจะเสียหายจะถูกทำลายอะไรอย่างนี้ ก็เลยมอบให้ spain เป็นผู้ดูแลต่อ แล้วก็ในอดีตนะคะ วัดนี้ เอ่อ พวกกษัตริย์ ของอียิปต์นะคะ เขาก็ใช้เป็นที่บูชาเทพเจ้าอะไรอย่างนี้ หลังจากเที่ยววัดเสร็จนะคะ ใกล้ๆกับวัดก็จะมีร้านอาหารเปรูร้านหนึ่งชื่อว่าปิตุก้าเลาช์เนาะ อร่อยมาก วันต่อมาพิมพ์ไปรอเข้า museum ฟรีมาค่ะ ที่ spain เนี่ยหลายๆ museum หลังช่วงหกโมงเย็นเนี่ย เขาจะให้เข้าชมฟรีเนาะ อย่างวันนี้พิมพ์ไปที่ Museo La Reina Sofia ค่ะ เป็น museum ที่โชว์งานศิลปะของหลายๆจิตรกรดังๆนะ ปิกัสโซ ดาลี อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นที่งาน abstract ค่ะ เป็นงานแบบสะท้อนสังคม เสียดสีสังคม หรือมีการแบบเออใช้งานศิลปะมาโชว์ให้ดูว่ามนุษย์แบบเมื่อก่อนถูกกดขี่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันถัดมาเราไปร้านอาหารอาร์เจนตินาค่ะ ชื่อปาริอาโตตัน อยู่ที่ลาสโรซาสเด madrid เนาะ ก็จะเป็นร้านที่ขายเนื้อแบบสไตล์อาร์เจนตินาอะไรอย่างงี้ แต่พิมพ์ไม่ได้กินเนื้อเนาะ ก็เลยสั่งเป็นซี่โครงหมูมาแทะกิน แล้วก็มีไส้กรอกแดงในตำนาน ช่วงเย็นนะคะ หลังจากที่เรอัล madrid แข่งในลาลิกา spain เนี่ย แข่งกับเอสปันยอลเนาะ แล้วก็การันตีและที่จะได้แชมป์ลาลิกาสมัยที่ สามสิบห้า ตอนช่วงกลางคืนเนาะเขาก็มีเอ่อมีงานแห่ฉลองแชมป์กัน แต่ว่าพิมพ์เนี่ยดันไปไม่ทันตอนที่มีรถแห่ชูถ้วยเนาะ ก็เลยได้เป็นบรรยากาศงานหลังจากนั้นมาอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ หลังงานฉลองแชมป์จบเนาะพิมก็ไปเดินถ่ายรูปเล่นอยู่ในเมือง madrid นั่นแหละ ภาพตอนกลางคืนก็คือสวยงามมาก แสงสวยอะไรสวยไปหมดเลย ตึกรามบ้านช่องมันรับกับแสงสีทองมาก วันต่อมาพิมก็นั่งเรนเฟ่ไปเที่ยวในเมือง madrid อีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพิมจะไปที่ไหนบ้าง เมื่อกี้เราก็นั่งเรนเฟ่เนาะแล้วเราก็มาต่อเมโทร แล้วเราก็มาขึ้นที่สถานีลาลาติน่า ตอนนี้เราก็กำลังเปิด map มองดูหาทางที่จะไปจุดหมายของเรา เรามาดูกันว่าจุดหมายของเราคือที่ไหน และจุดหมายของเราก็คือคาเฟ่เดลอาร์เนาะเป็นคาเฟ่ออกแนววินเทจวินเทจหน่อย ออกแบบผสม tropical เนาะมีอะไรเขียวๆ ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ จะบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก สวยมาก มาดูรูปที่พิมพ์ไปถ่ายกัน หลังจากจบที่คาเฟ่เนาะระหว่างทางที่พิมพ์กำลังจะเดินไปจุดหมายปลายทางที่ต่อไป ก็เจอกับขบวนแห่นี้บอกตรงๆว่าจำชื่อขบวนแห่จำชื่องานไม่ได้เนาะ ประมาณช่วงต้นเดือนเอ่อพฤษภาถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ และที่สุดท้ายของวันนี้เราไปดูวิวที่ลาเตราซานะคะหรือเป็น rooftop ของห้างเอลกอร์เตอิงเกรสที่กาเยาเนาะ มาดูกันว่าวิวเมือง madrid จะสวยงาม stunning แค่ไหน หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเที่ยวฝรั่งเศสมาสี่วันค่ะ เดี๋ยวมาทำ vlog ให้ดูเนาะในคลิปถัดไป เอาแบบฝรั่งเศสเต็มๆไปเลยให้จุใจ แต่ว่าหลังจากที่กลับจากฝรั่งเศสนี่สิ เกมจ้าติดโควิดสองขีดแดงแจ๋ไม่แน่ใจว่าไปติดจากฝรั่งเศสหรือว่าติดจากที่ spain เนาะ เพราะจริงๆถ้านับวันน่ะก็เหมือนจะจากที่ spain แหละ อันนี้ก็เป็นยาที่เราซื้อจากร้านขายยามากินเองเนาะ ไม่ได้ไปเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ อ่ะ จริงๆทำประกันการเดินทางที่มันครอบคลุมโควิดไปด้วย แต่พอถึงเวลาเป็นจริงๆ ติดต่อประกันไม่ได้จ้า แบบโอ้ยเสียดายเงินที่ทำประกันไปมาก หลังจากที่เพิ่งหายจากโควิดเนาะ พิมเป็นโควิดได้ราวๆสิบวัน ก็คือสภาพตอนออกไปข้างนอกก็คือยังหายใจไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยเลย แบบสภาพไม่ไหวเลย แต่ก็ยังซ่าอยากจะออกไปข้างนอกคนเดียวไปสูดอากาศรับลม และนี่ค่ะพิมมาที่ปาริยาโตตันเพื่อมาซื้อชิสตอราไปกินระหว่างดูแมตช์สำคัญคืนนี้นะคะ ก็คือนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเรอัล madrid กับลิเวอร์พูลนะคะ อันนี้ก็ระหว่างทางเดินกลับบ้านหลังจากที่ซื้อเสร็จแล้วเนาะ ซื้อกลับไปกินบ้านยังไม่แบบกล้ากินข้างนอกเท่าไหร่ นี่ค่ะได้มาแล้ว ชิสตอราที่รัก ซันชิปาป้าเนาะ เป็นมันฝรั่งทอดไส้กรอกทอด แล้วก็โปโยอาลาบราซาเนาะ ไก่ย่าง ก็แบบจัดเต็มเลยคืนนี้เจอกันแน่ แล้วนี้ก็เป็นซอสที่ไว้กินกับชิสตอร่านะคะ เป็นพริก ก็มันจะมันๆหน่อยแบบน้ำมันลอยนี่แหละ แต่ว่าอร่อยมาก กินเข้ากันมากๆ
หลังจากบอลชนะแฟนก็ทิ้งแล้วล่าสุดให้ไปดูฉลองแชมป์คนเดียวนะคะ
พิมพ์ก็จะไปดูเรอัล madrid แห่แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยที่ สิบสี่
ไม่รู้วันนี้น้องพิมพ์จะรอดไหม
ที่ปลาซาเดซิเบเลสเนาะ อันนี้ก็จะนั่งตัวเรนเฟ่เนาะ เดี๋ยวไปต่อเมโทรกันเพื่อไปที่ปลาซาเดซิเบเลส อ่า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของสถานีเรนเฟ่ของลาสโรซัสเนาะ ตัวลาสโรซัสเนี่ยจะเป็นอยู่ใน madrid เนี่ยแหละ แต่จะอยู่ด้านชานเมืองเนาะ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงถ้านั่งรถไฟเนาะ อันนี้ก็เป็นวิวข้างทาง อันนี้ก็จะมีความแห้งๆนิดนึง พอดีเป็นหน้าร้อนเนาะช่วงที่ไป อ่ะ แต่ก็มีต้นไม้เขียวชอุ่มอยู่นะ ก่อนที่จะไปปราซาเดซิเบเลสนะคะ เราแวะมาที่ซานติอาโกเบร์นาบิวค่ะ เราจะมาซื้อเสื้อฤดูกาลใหม่ แล้วก็กะจะมาส่งหนุ่มๆ ออกจากสนามเพื่อไปแห่ที่ซิเบเลสด้วย และแน่นอนค่ะ เราได้เจอพวกเขาแบบใกล้สุดๆ นี่คือใกล้ที่สุดในชีวิตแล้ว ดีใจมาก และเราก็เดินทางมาถึงปราซาเดซิเบเลส อันนี้คือแถวแบบยาวมากๆเลยเนาะ อันนี้เรากำลังเดินเข้าไป ร้านลาสุดตอนนี้ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ลันลาไปเถอะนางพิมพ์ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแฟนๆเนาะภายในงานแห่ก่อนที่รถแห่จะเข้ามา อ่ะ มาดูบรรยากาศกันดีกว่า และนี่คือคลิปวิดีโอสุดท้ายที่เราถ่ายไว้ได้จากงานแห่นะคะ เราภาพตัดไปค่ะ หลังจากนั้นก็คือเป็นลมต้องมีคนหามออกไปด้านนอกเนาะ เพราะว่าแบบอยู่ในนั้นไม่ไม่ได้แล้วจริงๆ อยู่อยู่ในนั้นมาประมาณแบบเกือบสามชั่วโมงอะตั้งแต่เออหกโมงเย็นได้มั้งจนสองทุ่มเกือบสามทุ่มอะก็คือไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำตั้งแต่เที่ยงเนาะก่อนออกจากบ้านแบบล่าสุด แล้วก็คืออากาศตอนนั้นมันก็ร้อนมากๆเกือบสี่สิบองศาก็คือไปเลยจ้า อันนี้คือตลาดนัดลาสโรซาสค่ะ แดดร้อนมากแต่ก็สู้ตายเพื่อการช็อปเนาะก็จะเป็นตลาดมือสองของคนแถวนี้แหละ หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเที่ยวบาร์เซโลนาค่ะ ยังไงก็ฝาก stay tuned รอติดตาม vlog บาร์เซโลนาด้วยนะคะ หลังจากกลับจากบาร์เซโลนานะคะ พิมก็ไปที่เอลราสโตรค่ะ เป็น flea market เนาะ เป็นตลาดนัดของที่ spain เนาะ ก็อารมณ์เหมือนจตุจักรบ้านเราเลย มีขายเสื้อผ้า ของใช้เครื่องประดับต่างๆ แล้วมีงานโปสตงโปสเตอร์ วินทงวินเทจ อะไรอย่างงี้ มีหมดเลย หนังสือมือหนึ่งมือสองนี้ดอนกิโคเตเดลามันชายังสภาพดีอยู่เลยเนาะ บรรยากาศก็เหมือนกับตลาดนัดบ้านเราเลย แบบผู้คนเยอะแยะมากมาย มีขายถ้วยชามดำไหก็มีร้านนี้แบบสวยมาก อยากขนกลับบ้าน แต่แบบไม่รู้จะขนยังไง อ่ะลืมบอกตลาดจะเปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะคะ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม แต่แนะนำว่าไปแต่เช้าดีกว่า เพราะว่าบ่ายๆมันก็จะร้อนหน่อยเนาะ คนเยอะด้วย อันนี้เขาเป็น volunteer มาแต่งกลอนให้สดๆเนาะ แค่เราบอกหัวข้อเขาไปแค่นั้น อย่างพิมพ์ขอเป็น La Relación de Distancia เรื่องรักทางไกลนี่นะเขาก็แต่งให้สดๆเลย และที่สุดท้ายก่อนกลับไทย Mercado de Mostenses เป็นตลาดของชาวลาติโนเนาะ มีอาหาร มีร้านอาหารมากมายเลย โดยเฉพาะร้านเปรูเยอะมากเนาะ อันนี้ก็จะเป็น sopa de wonton lomo saltado ก็เซบิเช่ที่ลืมถ่ายก่อนกินนะ ส่วนนี้pisco sour อร่อยมาก และทุกงานเลี้ยงนะคะ ย่อมมีวันเลิกลาเสมอ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ThaiSpanism ว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะคะ